นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมวะสุขัง ภะลังอายัญจะโขทาตังวิโสทะเย
ควร จิตตทา อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย
ต้องกล่าวอะไรก่อนบ้าง
มัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ไปยายโปรยตามสายน้ำไป
โปรยให้หมดเลยโปรยให้หมดเลยนี่เราก็มาส่งยายกลับบ้านกันนะครับเราก็จะได้ไปดูว่าความเป็นอยู่ของยายเป็นยังไงบ้างนะ ไปกันนะคุณยายเดินนำไปแล้ว ยายลกสูงเหมือนกันเนาะ
โอ้ฟันก็ฟันเรื่อย
แล้ว โอ้ทางเข้าบ้าน ระวังนะ
โอ้ย
ไม้
ไม่ไหวแล้วบ้าน
โอ้ไม้ผุด้วยนะเนี่ยดูจากนั้นนะครับ
เจ้า
แล้วนี้อยู่คนเดียวทำไงเนี่ย
ก็ดูก็ไปหากินแบบขอ
ทำแล้วหา
ค่ะ ขอตังค์เขาแล้วก็ช่วยเขาเก็บร้านบ้างเขาก็ให้ผักมากิน
ด้านตรงข้ามนู้น
จ้ะ
แล้วค่าไฟอะไรเขาคิดอะไรยังไง
เดือนละ700
เดือนละ700โอ้ เยอะนะเนี่ย
เดือนละ7
อะไรเดี๋ยวดูข้าวสารมาให้
ข้าวนิ่ม เขาก็เอาข้าวนิ่มให้นะ รู้
ผมผ่านผมไปไหนแวะไปไหนแต่ผมแวะเวียนเข้ามายาย เอาข้าวเครื่องติดมือมาให้
ก็คือเขาเป็นผู้โดยสาร เขาเป็นผู้โดยสารที่ว่า ไม่มีใครรับเขาว่าผมก็สงสารเขา ก็คือไปส่งเขาที่วัดพระประโทน พอดีเขาก็เล่าให้ฟังว่าผัวเขาเจ็บอยู่ ที่บ้านเข้าไปไม่รู้จะเสียหรือยัง ผมก็เลยแนะนำว่าให้มาวัดไผ่ล้อม วัดไผ่ล้อมมาเขาเผาฟรีแล้วก็สวดมนต์สวดอะไรให้ฟรีทำฟรีเผาฟรีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ว่าไม่ต้องออก แม้แต่บาทเดียว นี่ก็คือเรื่องจริง ที่ฟ้าน้ำฝนทำขึ้นมา ได้ทุกวันนี้ครับ
คือเข้าใจเลยครับว่า โยมที่ทำอะไรไม่ถูกเนี่ย ยามเสียคนที่เรารักไปทำอะไรไม่ถูกก็ไม่รู้จะหนหาหนทางไหนก็เลยนั่งเหม่อลอย จนเจอมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับไปเจอประสบพบเจอก็เลยถามเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้มาขอความอนุเคราะห์ที่วัดไผ่ล้อม ซึ่งวัดเราเนี่ย ก็ทำอยู่แล้วนะครับโดยที่โยมไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็พระสงฆ์ในวัดเนี่ยยินดีที่จะช่วยกันหมดเลยในการที่จะช่วยเหลือในการทำพิธีบำเพ็ญกุศลและก็ฌาปนกิจนั่นเองครับ ปัญหา มันมีไว้สำหรับแก้ไข ญาติโยมที่มีความทุกข์ร้อนใดๆแล้วแต่ใช้ศีลใช้สมาธิ ใช้ปัญญาแล้วก็ใช้หลักของเหตุผล ปัญหามีตรงไหนเอาเหตุผลเข้าไปแลก สุดท้ายเหตุผลนั้นน่ะมันจะช่วยให้โยมนั้นผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนอาตมาภาพคณะสงฆ์ ไทยทั่วประเทศพร้อมที่เป็นกำลังใจให้โยมทั้งหลายมีกำลังใจในการที่ขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปขอเจริญพร